เอ้า มันเริ่มใหม่ เอ้า เมื่อกี้มันเป็นอีหยังซะ หมดเวลาบ่
บ่มีหมดเวลาดอก ท้ายแล้วบ่
เมื่อกี้มันไปไสซะ
พอจ้า ไทเฮือนสตอรี่ หาหน่อไม้จ้ามื้อนี้ หาหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ หน่อไม้ไปแกง
โอ้ย พี่เอ้ย มาสาวเอาแน่เด้อนี่ อยู่นี่ล่ะเนาะ
แล้วสิตกห้วย
เอ้ย เห็นว่านั่นน่ะ หน่อหนึ่งนี่ หน่อนี่ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนข่อยเข้าก่อน โอ้ ลำบากเด้อพี่น้องเด้อ ลำบากแฮง
หน่อเดียวนี่บ่
สอง พี่ ทางพี่ คือมันเป็นหน่อเต่ามันละ บ่
พี่น้อง สิตกห้วยแล้ว
โอ้ เอาเมื่อย
สิตกห้วยแล้ว เดี๋ยวเด้อ
แม่นหน่อนั่นล่ะ พี่ อันนี้อีกสองหน่อ
โอ๊ย มันมาถึง
กะสิไปหักเอาอยู่นี่ สามหน่ออยู่นี่ โยนมาเลยจ้า เฮ้ย หน่อไม้นี่เอาไปต้มเนาะ
หน่อไม้ไร่
เออ
หน่อไม้ไร่นะจ้า หน่อไม้ไร่
ป๊าด ลำบากปานนี้ก็พามาเนาะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ้า นี่ หน่อไม้ไร่ โอ๊ย ใกล้สิตกห้วยแล้ว